เที่ยวงานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี 2566 ค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะจัดวันขึ้นเป็นวันแรกนะคะ วันที่ 27 มกราคมไปจนถึง 5 กุมภาพันธ์ 2566 รวม 10 วัน 10 คืนค่ะ ภายใต้แนวคิดนวัตกรรมเกษตรอีสาน มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ที่อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ พาไปที่อาคารนิทรรศการจตุรมุขอุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ นายอลงกรณ์พลบุตรค่ะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านได้เป็นประธานเปิดงานวันเกษตรภาคอีสาน ปี 2566 โดยงานจัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่า นวัตกรรมเกษตรอีสาน มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 31 ค่ะ โดยในปี 2564 จนถึง 2565 ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้งดเว้นการจัดงาน เพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 งานวันเกษตรภาคอีสานค่ะ ก็ได้พัฒนามาจากงานขายผลิตผลการเกษตรของน้องๆนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ ซึ่งมุ่งเน้นการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรที่ได้จากการฝึกงานของน้องนักศึกษาค่ะ และก็ต่อมาเนี่ยก็ได้ขยายขอบข่ายของการจัดการ เพื่อเฉลิมฉลองวันสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวันที่ 25 มกราคมของทุกปี โดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะเกษตรศาสตร์ ก็ได้ร่วมกับจังหวัดขอนแก่น ตลอดจนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสืบสานพระราชปณิธานภายใต้ร่มพระบารมี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ในการนำศาสตร์พระราชามาพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน และเผยแพร่ถ่ายทอดองค์ความรู้ทางการเกษตร และเทคโนโลยีการเกษตรสู่ชุมชนเพื่อตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลว่าด้วยการตลาดนำการผลิตเรื่องการเกษตรสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 ค่ะ
โดยกิจกรรมภายในงานครั้งนี้ค่ะ ก็มีนิทรรศการแสดงความก้าวหน้าตลอดจนนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการเกษตร ซึ่งเป็นการแสดงจากหน่วยงานทางการเกษตร มีการเสวนาและฝึกอบรมอาชีพทางการเกษตร การแสดงนวัตกรรมเครื่องจักรกลทางการเกษตร กิจกรรมการประกวดแข่งขันอื่นๆทางการเกษตรค่ะ โดยงานวันเกษตรภาคอีสานในปีนี้นะคะกำหนดจัดขึ้น 10 วัน 10 คืนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมนี้ ไปจนถึง 5 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ที่อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะจากจุดเริ่มต้นที่เป็นงานของคณะเกษตรศาสตร์ ก็ขยายเป็นงานมหาวิทยาลัย เป็นงานจังหวัดตอนนี้เป็นระดับภาคอีสานเลยค่ะ
ใช่ค่ะ